สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปฐมวัยคุณครูเก่งโรงเรียนวัดชายหาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแอบดูเด็กๆปั้นดินน้ำมันกันนะคะ เพื่อเตรียมที่จะไปแข่งศิลปะหัตถกรรมในสิ้นเดือนหน้านะคะค่ะ ลองดูกันนะคะว่าเด็กทำได้ขนาดไหนแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้ว
แนะนำตัวด้วยลูกจะตีน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะบอกไปสิ
ชื่อจักรินค่ะ
มีอะไรจะบอกกับผอเปล่า
อะไรอะ
มีอะไรจะบอกกับผอด้วยเปล่า
อะไรวันนี้เป็นวันนี้มันมีความสุขมากเลยอะค่ะ
อ่า แล้วบอกผอว่าไง
เพราะว่าไปเออคัดออกแล้วมีความสุขมากเลย
อ่า
วันนี้เนี่ย
บอกผอว่าไงอ่ะไหนไม่เยอะจะบอกผอไม่ใช่เหรอ
ก็บ้านแบบสุพรกูเก่งค่ะ เป็นเป็นพวกที่อะไรปั้นในน้ำมันค่ะหัดปั้นในน้ำมัน ไปดูเพื่อนๆกันเลยเลยอะ
อ่า ต่อไปแนะนำตัวค่ะ คนต่อไป
มาโนชื่ออะไร
มีอะไรอีกเปล่าหืมมโน อ่ะอ่ะมโนขี้อาย
สวัสดีค่ะเธอชื่อไอโฟนค่ะ บ้านสีน้ำมันอยู่ค่ะ
แล้วแล้วเราคิดว่าเราจะชนะไหมคะ
จะฉันไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ไม่พูดอะไรเลย
เออ
ไม่รู้
จัสตินมีอะไรจะบอกหรือเปล่ากับผอเมื่อกี้บอกอะ
เออเราเริ่มการแข่งขันแล้วปะติ ก็อาหัดปานีน้ำมันล่ะคะ
คุณเกียงขา
ก็ให้ชนะก่อนที่ก่อนที่จะได้พระพิสมัตินะคะสวัสดีค่ะ
พี่งอนี่ คุณเกียงขา
ค่ะ นางเยอะนิดนึงค่ะ ค่ะ เรามาติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกัน สวัสดีค่ะ
คุณเกียงขา